สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดต ID สายฟรีหรือว่า ID Serpa Holy ล่าสุดกันนะครับเห็นหลายคนเนี่ยทักมาถามกันว่าปัจจุบันนะมันเล่นไหวหรือเปล่า มีแนวทางอะไรประมาณไหนเดี๋ยวนี้ไปดูกันนะครับ นี่จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย แล้วก็แนวทางที่ผมเนี่ยวางแผนต่อไปสำหรับ ID นี้นะครับในอนาคตนะ ไปดูกันเรื่องของโหมดหลักก่อนอย่าง Arena นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์เป็นที่น่าพึงพอใจมากเว้ย rank อ่ะผมเล่นก็เล่นประมาณหนึ่ง ไม่ได้ดันจ๋าดันสุดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถไปได้ไกลเนาะขอแค่คุณเนี่ยจัดทีมถูกอ่ะอัปเกรดของให้มันดีครับ นี่เป็นตัวอย่างเลย จบGrandmaster ทุกซีซั่นได้แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะสายฟรีแม่งมาได้ไกลขนาดนี้ดังนั้นนะครับ ทุกคนจบได้แน่นอนขอแค่คุณขยันทำมันอ่ะและทีนี้นะครับทำอะไรบ้างเกี่ยวกับ Arena แน่นอนครับ ต้องเป็นเรื่องของดาวไส้ใน ทาร์ตต่างๆบิสกิตท็อปปิ้งนะครับมันต้องดีจริง อย่าง ID เนี้ยดาวอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะมันเป็นสายฟรี ผมเข้าใจนะ ว่าดาวมันทำยากก็เลยจัดเท่าที่ไหว แต่ถามว่าดาวเยอะเนี่ยมันแตกต่างจากดาวน้อยไหมใน rank ที่ผมเล่นนะครับก็ไม่ได้ต่างมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแบบ top เซิร์ฟ Grand 2แล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้ดาวมาก แต่ผมอะดาวประมาณ1พอสู้ได้ถ้าเราจัดทีมถูกเลือกตีเป็นคัดทีมตีเป็นนะครับมันก็ช่วยเราได้ประมาณหนึ่งนะทีนี้นะครับที่อยากให้เน้นก็จะเป็นเรื่องของบิสกิตในปัจจุบันเนี่ยแม่งมีผลจริงๆเว้ยบิสกิตทำได้ง่ายมากนะครับแนวทางตรงนี้ทุกคนมุ่งมาทำมันก่อนเลยเอาไอ้บิสกิตเปล่งประกายเนี่ยมาทยอยใช้นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ผมเนี่ยตั้งใจจะเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับนี่ไอ้สีเนี้ยเนี่ยคุณต้องวางแผนกันมาดีๆนะมาเปิดมั่วไม่ได้นะครับพยายามเปิดเฉพาะคุกกี้ที่คุณต้องการใส่ให้มันบิสกิต meta เท่านั้นนะครับอย่าง Holy เนี่ยก็หาพวกลดความเสียหายแล้วถ้ามันได้แล้วใช่ไหมก็ไปทยอยทำเพิกเฉยให้กับตัว damage นะครับแค่นี้เองแนวทางสำหรับ บิสกิตใช่ไหมครับ ดองนี้ให้ได้เยอะที่สุดหาได้เดี๋ยวเทคนิคการหาเนี่ยเราจะมีบอกเองนะครับเนี่ยก็ทยอยหา buff ที่คุณต้องการโดยผมเนี่ยพยายามทำเพิกเฉยได้เยอะมากๆเพราะว่ามันสำคัญใช่ไหม และทีนี้นะครับเรื่องของท็อปปิ้งผมว่าเป็น standard ทั่วไปหลายคนรู้แล้วไม่ต้องพูดเยอะไปหา off มานะครับแต่ถ้าใครอยากได้ off ที่ดีอยากจะได้ off ที่มันสำคัญจริงๆนะครับทุกครั้งที่มีการอัปเดตเนี่ยคุณไปซื้อได้ที่ตรงนี้เว้ยมันจะมีท็อปปิ้งประจำ patch อยู่นะครับเนี่ยนะก็ซื้อไปแต่ patch นี้ผมมองว่าผมไม่ต้องซื้อก็เลยทิ้งไปนะครับถามว่าแพงไหมมันแพงนะแต่สิ่งที่ได้ก็คุ้มค่านะครับเพราะ off รองที่คุณจะได้จากมันนะมันดีทันทีคุณไม่ต้องไปสุ่มไม่ต้องไป ปวดหัวอะไรเท่าไหร่นั้นตรงเนี้ยถ้าใครมีงบเล็กน้อยนะครับแบ่งเพชรมาซื้อมันได้สำหรับมือใหม่แต่ถ้าไม่มีเพชรจริงๆยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับไปตีบวกกับท็อปปิ้งธรรมดานะอ่ะก็แน่นอนครับ arena เรื่องทาร์เรื่องอะไรพวกนี้ต้องขยันหาตาม step นะต่อไปนะครับที่ผมมุ่งเน้นมากแล้วก็ตั้งใจจะทำมากในดีนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ ระบบเหมืองเว้ยในเหมืองเนี่ยของดีเยอะมากถ้าคุณเข้าใจมันนะครับโดยผมจะพยายามทำให้รอบตรงเนี้ยมันเสร็จให้เร็วที่สุดนะครับพอเสร็จเร็วสุดตรงเนี้ยมันจะขุดได้ของดีแต่ว่าตอนเนี้ยผมลืมไปกดใช้ไอเนี้ยไอตัวเร่งเวลาแลกไปหมดแล้วก็คือผมจะแลกทุกอย่างเลยนะยกเว้นไอ้สีเหลืองอันเนี้ย ยกเว้นแค่อันนี้ครับที่เหลือผมแลกหมดพอแลกหมดแล้วใช่ไหมมันจะอยู่ที่ประเมินราคาตรงนี้นะครับ กดประเมินราคามันก็จะได้ของกลับมาครับนี่แร่ฟักทองเนยถูกไหมชิ้นส่วนแสงส่องประกายนะครับผง skill ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วขอแค่คุณเนี่ย มีรอบส่งรถไฟเยอะๆแล้วก็ไปส่งตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องกดเร่งเวลาก็ได้ตามรอบก็ได้แต่ว่าพยายามหน่อยพยายามขยันเข้ามาทำครับของมันคุ้มจริงพอได้จากตรงนี้ใช่ไหมผมก็จะ ไปเปิดพวกนี้ก่อนเปิดเอาแร่ฟักทองอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พยายามเปิดจากตรงนี้เนี่ย เปิดพวกนี้ไปเสร็จแล้วก็ไปย่อยนะครับทำตาม step นี้ไปสำหรับไอดีสายฟรีอ่ะมันจะสำคัญเนี่ยคุณก็ย่อย เรื่องของบิสกิตอะไรพวกนี้ได้เลยเพราะมันได้มารวมกันใช่ไหมบิสกิตแล้วก็ทาร์ตนะครับ อ่ะท็อปปิ้งแล้วก็ทาร์ตสิทาร์ตคุณก็ย่อยเฉพาะอันที่ ไม่ใช่ epic เพราะว่า rare อะไรพวกนี้เราคงจะไม่ได้ใช้ใช่ไหมก็ย่อยทิ้งไป อ่ะนี่เหมือนกันครับบิสกิตเอ้ยก็ผิดบิสกิตก็ กดอันที่ไม่ใช่ legend นะครับนี่เก็บแค่ legend ทีเนี้ยมันก็จะคืนกลับมาถูกไหมครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยทำทุกวันแล้วก็มุ่งเน้นตั้งใจที่จะทำนะครับเราจะได้แป้งส่องประกายได้แลกฟักทองได้ตั๋วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปแลกตั๋วตรงนี้ แล้วก็ไปวนเปิดตรงนี้ให้มันจบไปนะครับเนี่ยเร่งให้มันจบไปในแต่ละวันนะมันจะได้ของเยอะนะครับคุณก็ไปแลกตาม step นี้เลย ต่อมาครับที่เราจะต้องการมุ่งเน้นนะครับเรื่องของ landmark อะไรพวกนี้ผมทำครบหมดแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมวิจัยก็ครบแล้วแต่อย่าลืมในเรื่องของการอัพนะครับหลายคนเนี่ยจะพลาดกันวางครบแล้วก็คือทิ้งเลยบางอย่างก็ลืมได้เนี่ยพอผมมาส่อง ID ตัวเองจริงเอ้ยด่างนี้กูลืมอัพว่ะ <laughs> เนี่ยแบบนี้ครับทุกคนลองส่องดูนะว่าอันไหนอ่ะที่แบบยังไม่อัพอย่าปล่อยให้โนมว่างเด็ดขาดนะครับ วิจัยผมครบแล้วแต่ถ้าจะให้แนะนำในการอัพนะครับทุกคนอยากจะให้อัพ ในยุคนี้นะผมมองว่าถ้าไม่รีบนะครับอัพอาณาจักรก่อนมีประโยชน์นะ อัพอาณาจักรแต่ว่าเป็นสายที่แบบเร่งความเร็วอะไรพวกนี้หรือว่า ช่วยในการเพิ่มน้ำตาลในการผลิตพวกนี้มันจะช่วยได้ครับเร่งวัตถุดิบประมาณนี้ก่อนแล้วก็ไปทยอยอัพพวกนี้ครับเฉลี่ยนะเฉลี่ยสักเลเวล6 7อะไรก่อนแล้วค่อยไปอัพสายรวมนะครับสายรวมก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอสายรวมตันปุ๊บก็ค่อยกลับมาอัพที่หลังครับแบบนี้ก็จะเป็น step ที่สายฟรีเนี่ยพัฒนาได้ไวมากแล้วต่อมาเรื่องของเพื่อนนะครับผมเนี่ยมีแนวทางว่าจะต้องการ add เพื่อนให้เต็มเพราะปัจจุบันเนี่ยยังมีสล็อตให้เราแบบได้เพิ่มได้ลบออกและเพื่อนนะครับหลายคนมองข้ามผมมองว่าระยะยาวโคตรมีประโยชน์ดังนั้นอยากให้จัดการเพื่อนที่เลิกเล่นเนี่ยออกไปจากสล็อตของคุณและรับคนที่เขาเล่นจริงจังมานะครับบางคนเนี่ยอาจจะเคยตึงมากแต่ว่าเขาเลิกเล่นไปปีหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้เขาคงจะกลับมายากใช่ไหมคัดออกไปก่อนครับแล้วคุณรับคนใหม่มาเลยเนี่ยแต่ผมจะคัดออกไปเนี่ยบางคนเลิกเล่นเนี่ยเพิ่งจะมาสังเกต200กว่าวัน200กว่าวันนะครับการที่เขาไม่เล่นขนาดนี้คงจะไม่เล่นจริงจังแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในการทำกิจกรรมต่างๆครับมันส่งของให้เขาได้แต่กลับกันอนาคตนะครับมันจะได้ไม่คุ้มเสียเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าคุณแบบรับคนที่เขาเล่นทุกวันมาเนี่ยการส่งของให้เพื่อนอะไรต่างๆพวกเงินอะไรพวกนี้ครับในจดหมายเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้เราเราก็จะได้ในระยะยาวกับคนที่เขาเลิกเล่นไปเขาจะไม่ส่งอะไรให้เราแล้วถูกไหมดังนั้นนะครับต้องคัดออกเนี่ยผมก็เพิ่งมาสังเกตตัวเองเหมือนกันนี่ก็เป็นจุดที่แบบต้องเคลียร์ออกไปนะ เนี่ย153วันเราคัดออกไปก่อน60วันอะไรแบบนี้เราเห็นถึงอาการที่เขาเนี่ยไปแน่นอนใช่ไหมเอาคนใหม่เข้ามาและนอกจากนี้คนใหม่นะครับเขาจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกคนเขาจะพัฒนาขึ้นและเขาก็จะเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยลองทีมได้นะครับถ้าเขาเก่งขึ้นนะดังนั้นนะครับ เปิดใจรับคนใหม่ผมพยายามรับแต่บางคนก็เต็มนะครับเนี่ยก็เลยปล่อยไปก่อนอ่ะเรื่องเพื่อนจบไปต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของโกดังอันนี้ก็เป็นจุดที่ผมอะดองไว้เยอะมากในก่อนหน้านี้นะครับในการใช้งานอะไรการใช้ได้เนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะมีกล่องอันนี้เยอะเว้ยกล่องอันนี้มันจะได้จากกิจกรรมได้จากการซื้อที่ร้านคริสตัลอัปเดตตรงนี้นะครับนี่นะแล้วมันดียังไงคือ ในช่วงที่แบบเราดาวตันอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ช่วงที่ดาวขาดหรือตัวนั้นกลับมาเป็น meta นะครับอย่าง patch ก่อนเนี่ยมีช็อกโกดิเซลใน rank ของ Arcade Arena เนี่ยผมไปเปิดกล่องตรงเนี้ยกลายเป็นว่าโอ้โห ID แม่งเทพขึ้นทันตาเลย Arcade Arena จบประมาณ top 200-300 มั้งในเซิร์ฟป้านะครับดังนั้นมันมาได้ไกลกล่องเนี้ยถ้ามือใหม่มีงบนะควรจะต้องซื้อเลยเพราะมันพัฒนาดาวคุกกี้ได้ไว patch ต่อ patch มันจะมาประมาณ2อาทิตย์ครั้งหนึ่งเพราะว่าเกมนี้อัปเดต2อาทิตย์ครั้งใช่ไหมครับดังนั้นซื้อได้2กล่อง patch หนึ่งเนี่ยคุณเตรียมงบไว้ประมาณ 10,000 เพชรนะครับแบบผมนะซื้อกล่องนี้ไว้เลยจริงๆเดือนหนึ่งหมดแค่ไม่กี่เพชรนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยได้คุกกี้ที่คุณต้องการเร็วขึ้นนะก็ไปพัฒนากันนะครับ ส่วนพวกนี้อย่างที่บอกหลักๆมาจากเหมืองทั้งนั้นเลยนะ ดังนั้นทุ่มกับระบบเหมืองเยอะๆอ่ะแล้วก็เรื่องของท็อปปิ้งพิเศษนะครับไอ้พวกเนี้ยจริงๆอ่ะมันควรจะต้องใช้แต่ว่าผมอ่ะจะเก็บไว้ก่อนสำหรับไอดีสายฟรีนะไม่ต้องรีบใช้ทำไมถึงควรจะเก็บไว้นะครับเราควรเก็บไว้และเปิดใช้ในเพจใน patch ที่ คุกกี้ตัวนั้นเป็น meta และเป็นท็อปปิ้งเฉพาะทางครับอย่างตัวตีบอสนะครับอย่างเช่นสมัยลูกพรุนใช่ไหมมันก็จะมีท็อปปิ้งที่เป็นของพรุนโดยเฉพาะแล้วก็สามารถทำ off ได้แบบที่เราต้องการได้เลยบางทีอะ off มันทำยากโจมตี critical cool time เนี่ย3 off เนี้ยบางทีมันรวมกันยากแต่ว่าท็อปปิ้งพิเศษเนี้ยมันหาได้ง่ายกว่าและเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับก็มีโอกาสที่คุณจะทำมันได้ดีดังนั้นพยายามเก็บไว้ไม่ต้องรีบเปิดใช้ครับใช้ท็อปปิ้งธรรมดาก่อนสายฟรีเก็บไว้สะสมไว้นะครับและต่อมานะครับ เศษ Ancient Legend อันนี้ผมแนะนำให้เก็บไว้อย่าเพิ่งรีบเปิดให้เปิดในตอนที่ดาวมันจะพัฒนาสมมติว่า อีก1เศษเนี่ยดาวกำลังจะอัพเราค่อยมาเปิด3เศษเนี่ยแล้วมี3กล่องมาดีเราก็ค่อยเปิดกล่องนะครับเพราะว่าเปิดไปแล้วดาวไม่อัพไม่มีประโยชน์นะและทีนี้นะครับให้ดูช่วงที่มันเป็น meta ด้วยอย่าง patch ต่อไปเนี่ยได้ข่าวว่าลิลลี่แม่งจะมาเว้ยถ้าลิลลี่มาแล้วเปิดไปเอาวงเอาเวกก็เก่งขึ้นนะครับดังนั้นตรงนี้เป็นแนวทางที่ทุกคนต้องวางแผนนะต่อมาเรื่องของเพชรนะครับเอาหลักๆแล้วกันเพชรเนี่ยผมแนะนำอย่าเปิดมั่วเด็ดขาดให้เปิดใน patch ที่คุกกี้มันมีความสำคัญหรือว่ามีความเป็น meta อย่าง patch เนี้ยเป็นเกรฟฟรุตกับมะนาว2ตัวนี้ถามมีประโยชน์ไหมประโยชน์เดียวที่ผมเห็นในแก๊งซิดแล้วนะพูดถึงซิดละ4ตัวเลยแม่งมีแค่เรื่องของความสัมพันธ์ว่ะ <laughs> แม่งที่เหลือกระจอกยกเว้นเกรฟฟรุตเนี่ยจะได้ใช้ในทีมไฟฟ้าที่เป็น meta ของศึกผู้พิทักษ์อะไรแค่นั้นนะแต่มองระยะยาวก็ไม่น่าจะคุ้มอาจจะคุ้มแหละแต่คนทั่วไปหรือว่าสายฟรีผมว่ามันมีทีมอยู่แล้วโดยที่คุณไม่ต้องมาเปิดล่ามันขนาดนั้นนะครับเพราะว่าสายฟรีต้องยอมรับว่าดาวต่างๆไปจัดทีมทำเวลาอาจจะยังสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ครับต้องรอก่อนดังนั้นนะครับเพชรให้ใช้เฉพาะ patch ที่ตัวนั้นเป็น meta จริงๆแต่ patch เนี้ยผมเปิดในส่วนของ2ตัวนี้ไปไงมันจูกับ อาชัยเชลเพราะว่าได้ใช้ใน arcade ก็เลยทุ่มไปประมาณ100,000จาก200,000กว่าก็มีเพชรเหลือนะครับ สมบัติพวกนี้แน่นอนเหมือนเดิมเอา mileage ไปเปิดและช่วงนี้ผมพยายามหา mileage เพื่อที่จะมาแลกไอ้พวกนี้นะครับสำคัญมากสำหรับผมเพราะว่าใช้ทั้งการ แลกลดเวลาในส่วนของเหมืองแล้วก็การทำ candy ในอนาคตด้วยแล้วก็เร่งในการผลิตของให้เราขาดครับดังนั้นสายฟรียิ่งมี mileage มากหรือว่าสายทั่วไปเนี่ย mileage โคตรสำคัญและในยุคนี้ผมมองว่าต้องมีติดต้องมีติดไว้เยอะๆอ่ะและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การเก็บของดองของเนื้อต่างๆครับ พวกนี้นะ เนื้อเนี่ยผมพูดหลายครั้งแล้วอย่าเก็บไว้อย่ามั่วนะครับ ใช้ในด่านที่ได้จากโอลหม่านเว้ยโอลหม่านคุณพยายามทุ่มกับมันสายฟรีพัฒนาไวกับตรงนี้เนี่ยคุณไปเก็บด่านใช่ไหมแล้วก็กดใช้เสร็จกล่องนี่มาผมเปิดให้ดูเลย แต่พอดีว่าเพิ่งเปิดไปนะครับอ่ะเนี่ยของที่มันได้อะเราย้ำหลายครั้งแล้วเนี่ยนับแค่เศษเอา Ancient Legend Beast ก็ได้นะครับ1 2 5 เศษแล้วถูกไหม โอ้บันนี่สไป2ลิลลี่1แบ็คเพร์ล2เนี่ยทีมคุณจะพัฒนาไวมาก แล้ววันหนึ่งได้ถึง2ครั้งนะครับ ครั้งละ2กล่องคูณไปเนี่ยยังไม่รวมบิสกิตกระทะที่คุณจะได้ในแต่ละวันนะครับ ดังนั้นรางวัลมันโคตรคุ้มค่า นี่โคตรคุ้มค่านะครับโอลมาดเนี่ยเป็นแนวทางที่ผมอยากจะแนะนำมือใหม่ ให้พัฒนาให้ไวกับมันนะครับ พัฒนาให้ไวคือรีบไปเล่นมัน แล้วก็พยายามเก็บมันให้ได้ทุกวันเว้ยเนี่ยยังจะมีรางวัลจากตรงนี้ด้วย ส่วนเนื้อธรรมดาครับก็แน่นอน ฟาร์มเป็นสิ่งที่คุณต้องการได้เลยสายฟรีก็จะมีประมาณนี้ step ผมในช่วงเวลานี้ก็จะฟาร์มท็อปปิ้งเนอะเราทำคลิปเกี่ยวกับการฟาร์มเร็วไปแล้วลองไปย้อนดูได้ครับฟาร์มท็อปปิ้งก็จะฟาร์มด่านประมาณ 18 กว่า ผมเน้นแบบเล่นไงไม่ได้ใช้ตั๋วนะครับ นี่แต่ถ้าจะใช้ก็จะใช้ 18 5 ได้ cool time ใช่ไหมหรือว่า 18 นี่18 8 ก็ดีได้ทั้งความเร็วนี่ก็ใช้ในของการตีบอสอะไรพวกนี้นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็น ID ล่าสุดเนอะสำหรับสายฟรีดาวคุกกี้จะมีประมาณนี้ครับ สิ่งที่อยากจะทำต่อไปก็จะเป็นเนี่ย PL Awake อยากจะให้มันตันนะครับ ส่วนใหญ่เนอะแล้วแผนต่อไปก็วางแผนที่จะทำลิลลี่แล้ว เพราะว่าลิลลี่นี่เตรียมจะมาใน patch ต่อไปใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คงจะไปได้ไกลขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันดาวตันได้ครับ ขอแค่คุณขยันโหเนี่ย สายฟรีมีดีเหมือนกันบอกเลย ทุกอย่างครบครันนะครับ เหลือแค่แก๊งซินรัตที่ว่าจะต้องทำความสัมพันธ์แต่รอหลังจากนี้สักหน่อยอะไม่รู้ว่าวันนี้จะครบถ้วนหรือว่าอะไรประมาณไหนนะครับ อ่ะค่ะเรื่องกิลนะครับ อันนี้เป็นกิลเซิร์ฟป้า rank มันเพิ่งจะรีมา ก็จะอยู่ประมาณ top 50 นะครับตอนนี้นะเซิร์ฟป้าหาคนยากหน่อยใครที่สนใจมาอยู่ด้วยกันได้ และกิลเราเนี่ยแน่นอนจบ rank สูงนะครับ และเพชรที่ได้ต่อ season เนี่ยก็จะมา 7-8 พันใช่ไหมเป็นเงินเดือนที่ทำให้เลี้ยงกิลเราได้ทุกคนได้เหมือนกันนะครับ ถ้าช่วยกันตีใครสนใจเซิร์ฟป้า add มาอยู่ด้วยกันได้สมัครมาได้นะครับ รับหมดนะ โอเค วันนี้มีประมาณนี้เนอะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สวัสดีครับ